ของเราน่าอยู่
ชะครูคุณครูน่ารักทุกคน
อ่ะเด็กๆสุดปังทุกคน
เพราะเราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน
ชอบไป โรงเรียน
แหมพี่มุกมาถึงขั้นนี้แล้วก็คงต้อง
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน Triam Udom Online Open House 2021 ค่ะ พบกับพวกเราพิธีกรสองคนสุด
ซาบซ่า
สับซา ดิฉันมุกมณีอาริยนพรัตน์ถึงจะไม่ใช่อสูรข้างขึ้นอะแต่อยากเป็นอสูรข้างเธอค่ะ
แหมวันนี้มาเป็นอสูรเลยนะรู้เลยนะว่าอินอะไรอยู่
ใช่ อินดาพิฆาตอสูรช่วงนี้กำลังฮิต
ว่าไป
ค่ะ แล้วอย่างพีทล่ะคะ
พีทไม่ใช่อสูรที่ไหนครับแต่ว่าวันนี้ผมสตีฟพีทวาเลนติโนคิเมเนสมาเป็นเจ้าหลวง19พุ่มทองแห่งเมืองทิพย์
โอ้โห ได้ข่าวว่ามีเพลงประจำตัว
รู้ได้ไงไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุ้ย
เขาพี่ไข่นุ้ยเฮ้เฮ้
รักพี่ไข่นุ้ยคนเดียวนะพี่
คนเดียวนะพี่โห
นอแน่นอนอยู่แล้วครับ
เอางี้ดีกว่าเราต้องมาพูดกันก่อนเนาะว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีแรกเลยค่ะ ที่ทางโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาของเราเนี่ยก็ได้จัดงาน Open House แบบออนไลน์ขึ้นนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วมุกครั้งแรกอย่างเดียวไม่พอนะเพราะนี่อาจจะเป็นครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ของพวกเราชาวเตรียมอุดมศึกษาก็ได้เพราะฉะนั้นน้องๆคนไหนที่เข้ามาแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าปักหน้าจอรอหน้าไลฟ์อย่าไปไหนอย่ากระพริบตาแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวเลยเพราะว่าวันนี้ในเว็บไซต์
ค่ะ ค่ะ รอหน้าไลฟ์
openhouse.triamudom.ac.th ที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่นะครับผมจะมีคอนเทนต์สุดปังทั้งวันเลย
ก็มีคอนเทนต์ที่ว่าก็คือการไลฟ์สัมภาษณ์รุ่นพี่นั่นเองก็คือตอนนี้ที่เราเนี่ยกำลังไลฟ์กันอยู่นะคะ แล้วก็มีคลิปรีวิวชมรมและสายการเรียนต่างๆ อีกด้วยค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีบทความวิชาการต่างๆ ให้น้องๆเนี่ยได้อ่านกันนะคะ และยังมี giveaway ปฏิทินอีกด้วยค่ะ
ใช่ครับผมเรียกได้ว่าแต่ละอย่างเนี่ยก็น่าสนใจมากๆแต่ก่อนที่จะเข้าในสู่ช่วงของเรามุกได้เห็นรายการก่อนหน้านี้ไหม
รายการก่อนหน้านี้ก็คือ 84 Facts about เตรียมอุดมศึกษาใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเพราะว่าแต่ละ fact เนี่ยคือน่าสนใจจริงๆอย่างเราอ่ะกว่าจะได้รู้ fact ของ
อือฮึ
โรงเรียนเตรียมอุดมก็ปาเข้าไปเป็นนักเรียนเตรียมแล้ว
ใช่บางข้อเนี่ยมุกก็เพิ่งรู้จากรายการเมื่อกี้เลยนะคะ ก็บอกเลยว่าน้องๆเนี่ยก็โชคดีมาก ที่ได้รู้เกี่ยวกับ fact ต่างๆ ของโรงเรียนก่อนที่จะได้มาเป็นนักเรียนเตรียมอีก
ใช่ครับผมแต่ว่าถ้าน้องๆคนไหนที่แบบว่าตามไม่ทันหรือว่าไม่ได้รับชมเนี่ยครับก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราสามารถดูย้อนหลังได้ครับผม
ค่ะ ถูกต้องค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยมีการบันทึกไลฟ์ไว้อย่างแน่นอน เอางี้ดีกว่า แล้วตอนนี้เนี่ยมุกเชื่อว่าหลายๆ คนอาจจะ capture รูปของพวกเราสองคนไป
แน่นอนเพราะว่างาน Open House ออนไลน์ไม่ได้หมายความว่าเช็คอินไม่ได้
ต้องใช่ค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดแฮชแท็กด้วยแฮชแท็กของเราเนี่ยก็คือ Triam Udom Online Open House 2021 ค่ะ
และ #เตรียม OPH 2021 เป็นภาษาอังกฤษทั้งคู่นะครับ
ใช่ แล้ววันนี้เราจะมาสัมภาษณ์อะไรคะพี่คัทอ่ะ <coughs> เอางี้ดีกว่า คือพอดีว่าตื่นเต้นเนาะแบบตื่นเวที
นิดนึงเนาะเพราะนี่ก็ยังแบบเช้าๆอยู่เลยอ่ะ
เออใช่ เอางี้ดีกว่า เราจะมาสัมภาษณ์รุ่นพี่ค่ะ
ใช่แล้วครับผมวันนี้พวกเราสองคนสตีพีทกับมุกเนี่ยก็จะมาทำการสัมภาษณ์รุ่นพี่จากโครงการพัฒนาความสามารถพิเศษด้านต่างๆ หรือว่าห้องกิฟนั่นเอง
กิฟที่แบบท้องยาก
นั่นทำกิฟ
กิฟที่แบบผมรุงรังเลยต้องติด
นั่นติดกิฟ
หรือว่ากินกุบกิบกินกุบกิบกินกุบกินกิบกินกุบกิบตึ๊ดตึ๊ดตึ้ง
ไม่ใช่
อันนั้นมันกินจุบจิ๊บ
นั่นกินจุบจิ๊บใช่กิฟที่เราจะมาสัมภาษณ์นั่นก็อย่างที่บอกนะครับผมนั่นก็คือนักเรียนจากโครงการพัฒนาความสามารถพิเศษด้านต่างๆ
ค่ะ
ซึ่งมีถึง 4 ด้าน
สี่ด้านด้านอะไรบ้าง
คณิตศาสตร์
วิทยาศาสตร์
ภาษาอังกฤษ
และภาษาไทยโอ้โห
โอ้โห
เรียกได้ว่าครบรสสี่ด้านเลย
งั้น ใช่แล้วงั้นเรามาพบกับแขกรับเชิญทั้ง 4 ท่านกันเลยดีกว่าครับผม พี่คนแรกเป็นตัวแทนมาจาก Gift Math นะครับ พี่คนนี้สอบเข้าวิทย์คณิต Triamudom ได้ลำดับที่ 5 ไม่พอยังได้รับรางวัลเหรียญทองโอลิมปิก ชีววิทยาระดับประเทศด้วย พี่บีมนายภูวเดชเหล่าพดุงรัชกรครับ พี่คนต่อไปเป็นตัวแทนมาจาก Gift Sci เป็นพี่สาวม.4 น่ารักสดใส สอบเข้าวิทย์คณิตได้ลำดับที่ 48 พี่เชียร์ณัฐนิชาโอสถานันกุลครับ
และต่อมานะคะก็จะเป็นพี่จากกิฟอิงน่ารักสดใสเลยค่ะ พี่คนนี้นะคะ เป็นประธานกิฟอิงยังไม่พอเป็นประธานชมรมจาก English Debate Club ด้วยนะคะ พี่คนนี้ก็คือพี่นิชาทัศริงคานสกุลหรือว่าพี่ปอนค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นกิฟไทยสุดท้ายท้ายสุดแล้ว พี่คนนี้นะคะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในการแข่งขันเพชรยอดมงกุฎภาษาไทย และยังได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ค่ะ ในการแข่งขันโครงงานภาษาไทยอีกด้วย พี่ปุญญนุชมงคลฉายาหรือพี่แอนค่ะ
แล้วตอนนี้พี่ๆทั้ง
ค่ะ
4 คนเนี่ยก็นั่งอยู่กับพวกเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อยากให้พี่ๆทั้ง 4 คนพี่บีม พี่เชียร์ พี่แอน แล้วก็พี่ปอนช่วยแนะนำตัวให้กับน้องๆทางบ้านกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับพี่เป็นกิฟต์แฟนครับ
สวัสดีค่ะ เชียร์กิฟวิทย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ปอนกิฟอิงค่ะ
สวัสดีค่ะ แอนกิฟไทยค่ะ
น้องๆเนี่ยก็ได้ทำความรู้จักกับพี่ๆทั้ง 4 คนแล้วเนาะ พี่ๆทั้ง 4 คนเนี่ยโอ้โห หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส พร้อมที่จะไขข้อข้องใจกับน้องๆแล้วค่ะ
ใช่แล้วครับผมงั้นมุกเรามาเข้ากันที่คำถามแรกกันเลยดีกว่า
อยากจะถามพี่ๆทั้ง 4 คนเนาะว่าการที่เราจะมาสอบเข้าเป็นนักเรียนกิฟต์ได้เนี่ยต้องเตรียมตัวหรือว่าต้องสอบยังไงกันบ้างคะ เริ่มที่พี่บีมเลยค่ะ
สำหรับ Gift Math นะครับก็จะมีคะแนน
ค่ะ
3 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกจะเป็นคะแนนสอบเข้านะครับ จะคิดเฉพาะวิชาเลขกับวิทย์นะครับ ส่วนที่ 2 จะเป็นคะแนน portfolio กับสัมภาษณ์นะครับ เน้นเป็น port เกี่ยวกับโอลิมปิกวิชาการครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายจะเป็นคะแนนสอบเลขโดยเฉพาะเลยครับ เป็นเลขระดับโอลิมปิกครับ
แล้วพี่เชียร์ล่ะคะ
ของกิฟวิทนะคะ มันก็จะขึ้นอยู่กับแต่ละปีค่ะ อย่างเช่นปีเราเนี่ยเขามีสถานการณ์โควิด เขาก็เลยจะใช้คะแนนสอบวิชาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ค่ะสำหรับปีก่อนๆเนี่ยก็จะมีการใช้ port ดูแฟ้มผลงาน แล้วก็มีการสอบค่ะ โดยจะสอบแค่ช่วงเช้า3วิชา ก็จะมีวิชาฟิสิกส์และดาราศาสตร์ ชีวะ แล้วก็เคมีค่ะ ซึ่งจะเป็นทั้งปรนัยแล้วก็อัตนัยส่วนความยากนั้นก็จะยากกว่าข้อสอบสอบเข้าทั่วไปค่ะ
ก็น้องๆคนไหนที่สนใจก็อย่าลืมเตรียมตัวนะคะ แล้วอย่างพี่ปอนล่ะคะ
อย่างของกิฟอิงนะคะจะแตกต่างกับกิฟเลขกับกิฟวิทย์ตรงที่เราจะไม่ใช้คะแนนที่เราใช้สอบเข้าเตรียมอุดมค่ะ แต่ว่าจะสอบใหม่เลย โดยจะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะคะ คือข้อเขียนข้อ choice แล้วก็ส่วนสัมภาษณ์ค่ะ ส่วนข้อเขียนเนี่ยจะแบ่งออกเป็น writing reading listening แล้วก็ grammar ค่ะ ส่วนสัมภาษณ์นะคะ จะเป็นการดูทัศนคติของนักเรียนว่าเขาสามารถเข้าโครงการนี้ได้มากน้อยแค่ไหน ทักษะการพูดภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็ถ้าเรามี portfolio เนี่ยก็สามารถเอามายื่นได้ด้วยค่ะ
และอย่างพี่แอร์ล่ะคะ
สำหรับกิฟไทยนะคะก็จะแบ่งการสอบออกเป็น 2 ภาคก็คือภาคเช้ากับภาคบ่ายค่ะ ภาคเช้าเนี่ยจะเป็นการสอบให้เขียนวิเคราะห์ค่ะ โดยการเขียนวิเคราะห์เนี่ยเขาก็อาจจะแบบยกบทประพันธ์ ยกบทกลอนอะไรอย่างนี้มาบทความอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เรามาแบบเขียนวิเคราะห์ แล้วก็ตอนบ่ายเนี่ยก็จะเป็นการสอบแบบสัมภาษณ์ โดยการสอบสัมภาษณ์เนี่ยไม่ใช่การสอบสัมภาษณ์เชิงวิชาการนะคะ แต่ว่าเป็นการสอบสัมภาษณ์เชิงแบบวัดทัศนคติมากกว่าค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติว่ามี port เกี่ยวกับภาษาไทยเนี่ยก็สามารถนำมายื่นได้ แต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าไม่ได้ใช้คิดเป็นคะแนนค่ะ
ก็เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะสรุปให้น้องๆที่ฟังอยู่ทางบ้านอีกรอบนึงนะครับผม โดยการรับนักเรียนของแต่ละ gift เนี่ย ถ้าเป็น gift Math กับ gift Sci เนี่ย ก็จะใช้คะแนนตั้งแต่การสอบเข้าเลยใช่ไหมครับ มารวมกับการยื่น port เพิ่มเติมแล้วก็การสอบใหม่ หมายความว่าถ้าน้องๆคนไหนสนใจใน gift 2ตัวนี้เนี่ยอาจจะต้องเตรียมตัวตั้งแต่วินาทีนี้เลย
ถูกต้องแล้วค่ะ
ในขณะที่ถ้าเป็น gift ภาษานะครับผมก็คือ gift Eng กับ gift ไทยเนี่ยก็จะมีการยื่น port ผสมกับการสอบ ซึ่งจะมีทั้งการสอบข้อเขียนแล้วก็สอบสัมภาษณ์ครับผม
ค่ะพีทไปกันที่คำถามต่อไปกันเลยค่ะ
คำถามต่อไปครับผมพี่ก็เชื่อว่าน้องๆเนี่ยน่าจะเริ่มสนใจใน gift กันมามากขึ้นแล้วนะครับผมก็เลยอยากถามพี่ๆทุกคนครับว่าแต่ละ gift เนี่ยมีเกณฑ์การรับนักเรียนว่าจะต้องอยู่สายไหนรับนักเรียนห้องละกี่คนครับ
เริ่มกันที่พี่แอนเลยค่ะ
ก็สำหรับกิฟไทยนะคะก็จะรับประมาณ 20-30 คนบวกลบตามสถานการณ์แต่ละปีเนอะแล้วก็ จะรับนักเรียนจากทุกสายการเรียนเลย สามารถสมัครได้ทุกสายการเรียน ไม่ว่าจะเป็น วิทย์คณิตศิลป์คำนวณหรือว่าศิลป์ภาษาต่างๆ ก็สามารถสมัครได้หมดเลยค่ะ
อย่างนี้นี่เองแล้วพี่ปอนล่ะคะ
ของกิฟอังกฤษนะคะจะรับโดยประมาณ 36 คนต่อปีค่ะ โดยนักเรียนที่มีสิทธิ์สอบเนี่ยจะต้องมาจากสายภาษาเยอรมัน ฝรั่งเศส ญี่ปุ่น หรือศิลป์คำนวณค่ะ แล้วก็ต้องเป็นตัวจริงตอนสอบเข้าเตรียมอุดมด้วยค่ะ
แล้วพี่เชียร์ล่ะครับผม
สอบกิฟวิทนะคะ คือต้องเป็นตัวจริงในการสอบเข้าสายวิทย์เท่านั้น แล้วก็รับปีละ 45 คนค่ะ 1 ห้อง ซึ่งห้องนี้เนี่ยก็จะอยู่ด้วยกันไปยาวๆเลยค่ะ 3 ปี
ครับของ Gift Math ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือจะรับ 750 คนที่เป็นตัวจริงนะครับ แล้วก็คัดมาแค่ 45 คนนะครับ
ก็คือว่าทุกกิฟเนี่ยจะต้องน้องๆหลายๆคนเนี่ยก็จะต้องแบบว่าสอบเข้ามาก่อนแล้วก็เป็นตัวจริงนะคะถึงจะสามารถสอบเข้ากิฟได้นั่นเองค่ะ
อ่ะครับผมงั้นเรามากันที่คำถามต่อไปกันเลยดีกว่าครับมุก
คำถามต่อไปเนาะก็อยากให้พี่ๆทั้ง4คนเนี่ยช่วยรีวิวกิฟของตัวเองกันหน่อยเพราะว่ามุกเนี่ยก็รู้สึกว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยต้องสนใจกันแล้วอยากจะรู้ว่ากิฟแต่ละกิฟเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างคะเริ่มที่พี่บีมก่อนเลยค่ะ
ครับสำหรับ Gift Math นะครับก็ด้วยความที่เราอยู่ด้วยกัน 3 ปีเนาะเพื่อนๆก็จะรักกันมากเลยเพราะว่าแบบห้องอื่นเนี่ยเราต้องคะห้องใหม่ทุกปี แต่ว่าอันเนี้ยเราอยู่กับเพื่อนเซตเนี้ยยาวเลย เพื่อนแต่ละคนนะครับก็จะแบบมีความเชี่ยวชาญในแต่ละวิชาเฉพาะด้านเลย ก็คือเช่นบางคนอาจจะเป็นโอลิมปิกเลขโอลิมปิกเคมีโอลิมปิกชีวะ อย่างพี่ก็เป็นโอลิมปิกชีวะ คือ Gift Math เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นโอลิมปิกเลขเท่านั้นนะครับ ทุกคนก็จะมาแชร์ความรู้กัน แล้วก็ ช่วยแบ่งปันความรู้ทำให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ที่ดีครับ
อ๋อก็คือว่าไม่มีการจำกัดเลยใช่ไหมครับว่าต้องเป็นเด็กกิฟเลขเท่านั้นที่จะไม่ต้องขออภัยครับก็คือไม่มีการจำกัดเลยว่าต้องเป็นเด็กโอลิมปิกเลขเท่านั้นถึงจะมาเรียนกิฟเลขได้
ไม่มีครับไม่มี
แล้วพี่เชียร์ล่ะครับผมช่วยรีวิวสังคมในห้องกิฟวิทย์หน่อย
ก็ตอนแรกที่เข้ามาในกิฟวิทนะคะ เราก็กลัวว่าเพื่อนๆเนี่ยจะอาจจะมีกั๊กหรือว่าแข่งการเรียนบ้าง แต่ว่าความจริงเนี่ยไม่มีเลยค่ะ เพราะว่าห้องเราเนี่ยแบ่งเป็นสาขาต่างๆ ช่วงสอบ เช่นช่วงสอบที่ผ่านมาเนี่ยสาขาต่างๆ ก็จะติวให้อีกสาขาหนึ่ง อย่างเช่น สาขาชีวะก็จะติวให้ อีกสาขาในวิชาชีวะค่ะ แล้วก็ส่วนคาบกิฟเนี่ยก็จะเรียน2คาบต่อสัปดาห์ เรียนในตารางค่ะของม.4 เนี่ยจะเรียนในคาบ 7 คาบ 8 วันอังคาร ซึ่งเป็นคาบวิชาเลือกเสรีของสายวิทย์คณิตค่ะ
แล้วเดี๋ยวนะเมื่อกี้ที่พี่เชียร์พูดมาเรื่องของ
ค่ะ
การที่เด็กห้องกิฟต์เนี่ยไม่มีการแข่งการเรียนพีทขอยืนยันอีกเสียงเลยว่าไม่ใช่เฉพาะเด็กกิฟต์แต่ว่าเด็กเตรียมอุดมเนี่ยไม่มีการแข่งการเรียนจริงๆใช่ไหมพี่มุก
จริงค่ะเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยจะช่วยเหลือกันเนาะอย่างเช่นเวลามีตอนสอบ summative เนี่ยเพื่อนๆก็ช่วยกันติวค่ะ แล้วอย่างพี่ปอนล่ะคะ
ก็ถ้าสำหรับเป็นด้านสังคมนะคะ เพราะว่าเรามีนักเรียนมาจากหลาย ๆ สายเนี่ยเราก็จะมีการสนิทสนมกับเพื่อน ๆ ต่างสายค่ะ แล้วส่วนอาจารย์ที่สอนเราเนี่ยเป็นอาจารย์ต่างชาติ แล้วก็มีแค่2รายค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้สนิทสนมกับอาจารย์มาก ๆ ค่ะ ส่วนเรื่องของการเรียนนะคะกิฟอิงจะไม่ค่อยเน้นการเรียนแบบว่าไวยากรณ์อย่างเดียว แต่อาจจะมีการเรียนเรื่องวิเคราะห์ต่างๆ การอ่านต่างๆ แล้วก็การเขียน essay ค่ะ ซึ่งเนื้อหาพวกนี้สามารถนำไปใช้ได้ในระดับมหาลัย แล้วก็ใช้ได้ในตอนเราทำงานด้วยค่ะ
แล้วอย่างพี่แอนล่ะคะ
ก็สำหรับกิฟไทยนะคะเรื่องการเรียนเนี่ยเอาเรื่องของการเรียนก่อนเลยก็คือเรารู้สึกว่ากิฟไทยเนี่ย เรียนในรูปแบบที่แตกต่างจากในห้องค่ะคือในห้องเนี่ยภาษาไทยเราอาจจะเรียนแบบเรื่องหลักภาษาเรื่องวรรณคดีเป็นส่วนใหญ่แต่ว่ากิฟไทยเนี่ยเราจะเรียนรู้ภาษาไทยผ่านการทำโครงงานค่ะซึ่งโครงงานเนี่ยเราก็จะสามารถหยิบยกประเด็นที่เราสนใจหรือว่าถนัดมาทำงานได้ค่ะ แล้วก็ ในเรื่องของสังคมนะคะเรารู้สึกว่าเพื่อนในกิฟไทยเนี่ยเป็นเพื่อนที่แบบน่ารักมากคอยช่วยเหลือกันแล้วก็ที่บอกไปว่าเรามาจากแต่ละสายหลายสายเนี่ยทำให้เรารู้สึกแบบได้รับมิตรภาพดีๆนอกห้องมากขึ้นค่ะ
ก็เรียกได้ว่าแต่ละกิฟเนี่ยก็จะมีแต่มิตรภาพไม่มีการแข่งขันกันอาจจะมีการแบบแข่งกันเรียนบ้างแต่ถึงเวลาเราทุกคนก็ช่วยกันใช่ไหมครับผม งั้นเราพูดเรื่องของการเรียนมาแล้วก็อยากจะถามต่อว่าเห็นพี่ๆทุกคนเนี่ยก็พูดนะว่าแต่ละกิฟเนี่ยก็มีโครงงานมีวิชาเพิ่มเติมเยอะแยะเลยแล้วเวลาเรียนกิฟเนี่ยมีเครียดมีกดดันบ้างไหมครับเอาพี่บีมก่อนเลยครับ
สำหรับ Gift Math นะครับก็มีเครียดบ้างครับเพราะว่าเรามีวิชาเลขเพิ่มเติมอีกอันหนึ่งที่เป็นเลขที่ยากกว่าปกตินะครับมันจะเป็นเลขที่เรียนเกี่ยวกับเนื้อหาโอลิมปิกเลขนะครับ ก็เตรียมอะครับมันจะมีเลขง่ายแล้วก็เลขยากใช่ไหมครับอันนี้จะเป็นเลขอีกระดับหนึ่งเป็นเลขระดับโอลิมปิกทีนี้ไอ้วิชาเนี้ยมันไม่ได้เรียนตลอดเวลาครับมันเรียนเฉพาะวันพฤหัสตอนเย็นดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมีการแบ่งเวลาก็จะไม่ได้ลำบากมากขนาดนั้นครับ
เห็นได้ยินมาว่า Gift Math เนี่ยเรียนเลข10คาบต่อสัปดาห์เลยเนี่ยพี่บีมเคยเครียดไหมคะ
มันไม่ได้เป็น10คาบตลอดครับก็คือบางทีอาจจะเป็น 6คาบหรือ8 คาบบ้างขึ้นกับสถานการณ์โควิดด้วยครับแล้วก็
อ่า อ่า
ถ้าเครียดจริงๆเนี่ยเราก็มีวิธีที่จะจัดการความเครียดของตัวเองครับ
ค่ะแล้วพี่เชียร์ล่ะคะ
เอาจริงๆก็มีเครียดบ้างแหละค่ะเพราะว่า
เพราะว่า
เพื่อนๆในห้องเนี่ยก็เก่งกันมากๆเลยเหมือนเวลาสอบในบางครั้งอะค่ะก็
ค่ะ
คะแนนเราอาจจะเป็นอันดับต้นๆของห้องอื่นแต่กลับว่าเป็นคะแนนแค่เฉลี่ยในห้องเราแต่ก็ถือว่าเป็นแรงผลักดันทำให้เราตั้งใจเรียนมากขึ้นแล้วก็บางทีเนี่ย
อื ม
วิชากิฟเนี่ยก็ยากมากๆเลยเป็นเนื้อหามหาลัยแต่ก็คือตอนมีเพื่อนๆเนี่ยคอย support ตลอดเวลา อย่างตอนนั้นที่เราเรียนวิชากิฟไม่เข้าใจก็มีเพื่อนๆเนี่ยในสาขา4-5คนนะคะช่วยกันสอนเราจนทำให้เราเข้าใจขึ้นมาค่ะ
ก็คือเพื่อนช่วยกันเรียนเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วอย่างพี่ปอนล่ะคะ
ก็ด้วยความที่เวลาเราเรียนเนี่ยหลักสูตรต่างๆการบ้านอะไรเนี่ยก็อาจจะเยอะและหนักพอสมควรก็มีเครียดบ้างแต่สำหรับกิฟอิงเนี่ยค่ะกิจกรรมเนี่ยถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งของหลักสูตรไปเลยเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ผ่อนคลายจากการไปจัดงานต่างๆนะคะในโรงเรียนทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือหมายความว่าตัวกิฟอิงเนี่ยมันก็มีอะไรที่อาจจะมีเครียดบ้างแต่ว่ามันก็มีกิจกรรมที่ให้เด็กผ่อนคลายในหลักสูตรของมันอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วสุดท้ายพี่แอนล่ะครับ
ค่ะก็ ของเรานะคะถามว่าเครียดไหมมันก็มีเครียดบ้างค่ะเพราะว่าแบบเราทำงานเนอะมันก็ต้องมีความเครียดเป็นธรรมดาอยู่แล้วยิ่งแบบมาทำโครงงานแล้วก็กิจกรรมอะไรเงี้ยก็จะมีแบบเครียดบ้างแต่ว่าเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วถ้าเราผ่านมันมาได้อะพอเราลองมองย้อนกลับไปดูอะเรารู้สึกว่าเออจริงๆแล้วอะเราก็สามารถทำมันได้เหมือนกันนะก็สามารถแบบผ่านความเครียดเหล่านั้นไปได้ค่ะ
อย่างนี้นี่เองเนาะก็คือทั้งสี่กิฟเนี่ยก็มีไปเข้าค่ายเหมือนกัน
ใช่แล้วครับแต่ละโหมีไปค่ายมีไปทัศนศึกษาด้วยน่าสนใจมากมุกเราย้ายเข้ากิฟทันไหม
ค่ะ อืม ตอนนี้ไม่ทันค่ะเพราะว่ากิฟแต่ละกิฟเนี่ยต้องรับเพราะเฉพาะตอนม.4 ทั้งเท่านั้นเนาะ
โหน่าเสียดายจริงๆแต่ไม่เป็นไรครับเอาเป็นว่าถือว่าเป็นข้อมูลสำหรับน้องๆเพราะว่าโอกาสในการเข้ากิฟก็มีครั้งเดียวนะครับผม
ใช่ค่ะก็คือเอาจริงๆเนี่ยกิฟก็ไม่ได้เรียนเครียดตลอดเนาะเพราะว่ายังไงเนี่ยก็มีการไปค่ายให้เราเนี่ยได้ผ่อนคลายความเครียดกันบ้าง
งั้นเรามากันที่คำถามต่อไปกันเลยดีกว่าครับเพราะว่าเมื่อกี้พูดกันถึงเรื่องของความเครียดแล้วใช่ไหมอยากถามพี่ๆทุกคนว่าพี่ๆแต่ละคนเนี่ยมีวิธีจัดการกับความเครียดในแบบของตัวเองยังไงบ้างครับเอาที่พี่แอนก่อนเลยครับ
ก็สำหรับเราเนี่ยเป็นวิธีที่แบบ basic มากๆเลยเหมือนอาจจะคล้ายๆของทุกคนก็คือดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์อ่านนิยายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เราก็บางทีก็คุยกับเพื่อนบ้างปรึกษากับ พ่อแม่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่บางทีถ้าสมมติว่า ถ้าสมมติว่าแบบเครียดมากจริงๆก็คือนอนพักไปเลยเหมือนการ shutdown ตัวเองไปก่อนแล้วก็ค่อยเริ่มวันใหม่ขึ้นมาค่ะ
อ๋อก็คือการใช้แบบการนอนเป็นการแบบก็คือการนอนก็คือเป็นการพักผ่อนที่เป็นพักผ่อนจริงๆไปเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วต่อไปพี่ปอนนะครับ
ก็สำหรับเรานะคะนอกเหนือจากการที่เราอาจจะดูซีรีส์ฟังเพลงเนี่ยก็อาจจะมีการวางตารางชีวิตให้ดีๆอะค่ะว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้างทำถึงกี่โมงทำกี่อย่างอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเวลาเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถไปพักผ่อนได้เต็มที่ค่ะก็อาจจะเป็นการไปเที่ยวกับเพื่อนดูหนังฟังเพลงหรือว่านอนไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อการนอนก็เป็นการพักผ่อนอย่างหนึ่งเนาะเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยถ้าวันสอบจริงๆแล้วแบบน้องนอนพักผ่อนไม่เพียงพอร่างกายเราอาจจะแบบว่าไม่มีประสิทธิภาพพอที่จะทำข้อสอบได้ก็อยากให้น้องๆเนี่ยอ่านหนังสือเต็มที่แล้วก็อย่าลืมพักผ่อนกันด้วยนะคะ และอย่างพี่เชียร์ล่ะคะมีวิธีการจัดการความเครียดยังไงกันบ้าง
ก็อย่างเรานะคะก็จัดการความเครียดโดยการหลักๆก็คือติ่งไอดอลค่ะ
เน็ตไอดอลใครคะ
เป็นไอดอลจีนค่ะแล้วก็
อ๋อ
อาจจะมีฟังเพลงเล่นเปียโนบ้างซึ่งแบบเล่นเปียโนเหมือนเราต้องหลุดโฟกัสทุกอย่างในที่เกิดขึ้นเลยเพื่อที่จะโฟกัสกับการเล่นเปียโนเพื่อให้มัน เพลงเพราะแล้วก็ตรงจังหวะค่ะแล้วก็อาจจะมีวาดรูปบ้างแล้วก็ การกินค่ะการกินของหวานเนี่ยช่วยให้ หายเครียดมากๆเลย
ก็คือเทคนิคของพี่เชียร์เนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยเล่นดนตรีเนาะเพราะว่าอาจจะเป็นการช่วยให้คลายเครียดได้แล้วอย่างพี่บีมล่ะคะ
สำหรับพี่นะครับก็นอกจากจะกินแล้วก็ดูหนังฟังเพลงนะครับก็
นอกจากจะกิน
นอกจาก จะกินแล้วก็ดูหนังฟังเพลงนะครับก็ยังใช้วิธีที่การบริหารเวลาครับก็เราทำตารางมาแล้วสมมุติถ้าเราบรรลุผลตามตารางแล้วอะครับเราก็เข้าไปพักเลยโดยมากก็จะเป็นการนอนครับ
อ่า ค่ะ อ๋อก็คือกินกับนอน
พูดถึงพี่ๆทั้ง
ค่ะ
4 คนเนี่ยก็มีวิธีจัดการกับความเครียดก็คล้ายๆกันนะครับ นั่นคือกินดูซีรีส์แล้วก็นอน ซึ่งก็เป็นวิธีที่แล้วแต่คนนะครับผมซึ่งน้องๆก็สามารถนำไปปรับใช้ให้เหมาะกับตัวเองได้ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะก็คืออย่างมุกเนี่ยก็เป็นเหมือนกันกินกับนอนรู้สึกว่ามีความสุขมากอย่างมุกอาจจะแบบดูอนิเมะเรื่องที่ชอบเนาะแล้วมุกก็เชื่อว่าน้องๆก็อาจจะมีวิธีการผ่อนคลายความเครียดที่แตกต่างกันไปค่ะ
ใช่แล้วครับผมเพราะว่าพูดถึงเรื่องของการกินกับนอนเงี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะเพราะว่าเราก็ทำเฉพาะเวลาที่เราคลายเครียดถึงเวลาเราก็ไปทำงานเราก็ไปเรียนหนังสือของเราต่อใช่ไหมครับผม มุกเรามากันที่คำถามต่อไปเลยดีกว่า
คำถามต่อไปเนี่ยอยากจะทราบว่าในฐานะที่เราเป็นนักเรียนกิฟต์เนี่ยได้ทำกิจกรรมอะไรที่เฉพาะนักเรียนกิฟต์ทำเท่านั้นคะเริ่มพี่แอนเลยค่ะ
ค่ะก็ของเรานะคะ ค่ะก็ของเรานะคะที่ทำเลยหลักๆก็จะเป็นเรื่องของโครงงานค่ะโดยโครงงานภาษาไทยเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าไม่เหมือนในห้องเนอะเราสามารถแบบจับหยิบยกประเด็นที่เราสนใจทางภาษาไทยมาทำได้หมดเลยแล้วก็นอกจากนั้นเราก็ยังมีการทำกิจกรรมวันภาษาไทยค่ะวันภาษาไทยเนี่ยก็จะมีให้เลือกหลายหน้าที่เลยค่ะทั้งชอยพิธีกรสุนทรพจน์แล้วก็แสดงละครค่ะซึ่งถือว่าแบบได้รับประสบการณ์เยอะมากๆแล้วก็หลังจากที่เราทำโครงงานมาทั้งปีแล้วเนี่ย เราก็จะมีการไปทัศนศึกษาแล้วก็ไปค่ายกิฟต์เพื่อเป็นการพักผ่อนค่ะ
โอ้โหแต่ละอย่างเนี่ยก็เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับมาถามกันต่อที่พี่ปอนบ้างดีกว่าครับว่ากิฟอิงเนี่ยมีอะไรที่เฉพาะเด็กกิฟอิงบ้างครับ
อย่างกิฟอิงนะคะหลักๆงานของเราก็จะเป็นการจัดงานหรือจัดกิจกรรมต่างๆภายในโรงเรียนนะคะเช่นสมมุติตอนเราอยู่ม .4 เราก็จะมีการจัด English Week ซึ่งเราก็ต้องคอยไปเดินพาเหรดโปรโมทแล้วก็ชวนเพื่อนจากระดับชั้นเรียนต่างๆค่ะมาเข้าร่วมแข่งขันหรือตอนม .5 เราก็ต้องจัดซุ้มตอน Open House และตอนม .6 นะคะโปรเจกต์ใหญ่ที่สุดก็คือการจัดค่ายกิฟค่ะเพื่อให้รุ่นน้องกิฟกันเองนะคะได้ไปค่ายโดยเราจะต้องทำทุกอย่างตั้งแต่วางแผนหางบประมาณแล้วก็กิจกรรมต่างๆค่ะ
อย่างนี้นี่เองเนาะแล้วอย่างพี่เชียร์ล่ะคะมีแบบกิจกรรมอะไรบ้าง
ของกิฟวิทนะคะก็จะมีการจัดการแข่งขันแบบว่าตักศิลาก็คือให้น้องๆมต้นเนี่ยได้มาทดสอบวัดความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์กันค่ะซึ่งพี่ๆม .5 จะเป็นคนจัดการสอบแล้วก็เป็นคนออกข้อสอบส่วนม .4 เนี่ยจะเป็นคนแบบว่าคุมสอบแล้วก็ดูหลังวันสอบค่ะแล้วก็จะมี ศึกษานอกสถานที่อย่างเช่นเมื่อเทอมที่แล้วเนี่ยสาขาชีวะค่ะก็ได้ไปศึกษานอกสถานที่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพื่อศึกษาเรื่องกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอน แล้วก็อาจจะมีค่ายวิทยาศาสตร์ค่ะ เป็นค่าย3วัน2คืน เหมือนว่าเป็นค่ายที่ไปเรียนรู้ แล้วก็ มีกิจกรรมกับเพื่อนๆ เพื่อจะเหมือนว่ากระชับความสัมพันธ์ค่ะ แล้วก็จะมีศึกษาดูงานต่างประเทศ เพื่อแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมต่างๆ แล้วก็หาประสบการณ์ที่หามาได้ในห้องเรียนค่ะ แบบปีที่แล้วเนี่ยก็ไปเกาหลีกันค่ะ
โอ้โห รู้สึกว่าอยากไปเลยอยากอยู่กิฟวิทกันเลยทีเดียวนะคะเนี่ยแบบได้ไปประเทศเกาหลีกันเลย เพราะว่าได้ไปศึกษาสถานที่ต่างๆ นอกสถานที่ด้วย เป็นการเรียนที่ไม่น่าเบื่อเลยนะคะเนี่ย และอย่างพี่บีมล่ะคะ
สำหรับ Gift Math สำหรับ Gift Math ก็จะคล้ายๆกัน
เลยเนาะเพราะว่ากิฟนอกจากจะทางกิฟแมทกิฟวิทเนี่ยก็มีไปค่ายกระชับความสัมพันธ์กัน ได้ข่าวว่าไปใกล้ๆกันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเคยไปที่เดียวกันเลยครับแล้วก็
อ่า
นอกจากนี้นะครับจะมีจัดแข่งอีกคล้ายๆกับตักศิลานะครับแต่จะเป็นตักมอก็คือเป็นวิชาเลขแทนนะครับแล้วก็มีทำโครงงานเลขครับซึ่งโครงงานเลขเนี่ยก็มีความน่าสนใจไม่ใช่แค่เป็นทฤษฎีคณิตศาสตร์ทั่วไปอย่างของเพื่อนพี่คนหนึ่งเนี่ยเคยทำเกี่ยวกับการทำนายหาเปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้ของการหาคู่ชีวิตเลยครับ
หาคู่ชีวิต
โอ้โห
โอ้โห เป็นโครงงานที่น่าสนใจมาก ถ้าแบบมุกสนใจบ้างสามารถเป็นหนูทดลองได้ไหมคะ
ใช่ครับ ต้องเข้า Gift Math ก่อนแล้วกันนะครับ
อ่า
พี่บีมพูดแล้วนะครับผมว่าถ้าสนใจต้องมาเป็นรุ่นน้องกิฟแมท
ค่ะ
เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยพวกเราก็ได้สัมภาษณ์พูดคุยกับรุ่นพี่ทั้ง4คนเนี่ยได้ทั้งความสนุกแล้วก็สาระมากมายเลยทีเดียวแต่น่าเสียดายจริงๆครับทุกคนเพราะว่า
ค่ะ
เวลาของเราในช่วงนี้เนี่ยใกล้จะหมดลงแล้ว
ใช่แต่ว่าก่อนจะจากกันไปเนี่ยก็อยากให้พี่ๆเนี่ยฝากอะไรถึงน้องๆกันหน่อยเนาะเพราะว่าการสอบเนี่ยก็ใกล้จะถึงวันสอบแล้วเพราะว่าวันสอบของเราเนี่ยจะเป็นวันที่ 6 มีนาคมนั่นเองค่ะ อ่ะเริ่มที่พี่บีมเลยค่ะ
ก็สำหรับพี่นะครับก็อยากฝากให้น้องๆทำเต็มที่แล้วก็อย่าเครียดกับการสอบมากแต่ว่าอยากให้น้องๆทุกคนอะทำเต็มที่แล้วก็แบบเราทำได้แค่ไหนก็คือคิดว่ามันดีที่สุดของเราแล้วแล้วก็ไว้มาเป็นรุ่นน้องกิฟแมทกันนะครับ
ค่ะ อ่ารู้สึกว่าอยากอยู่กิฟแมทกันเลยทีเดียวแล้วอย่างพี่เชียร์ล่ะคะ
แล้วต่อไป
ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบเข้าเตรียมนะคะ ก็จริงๆน้องเนี่ยอยากเข้ากิฟวิทย์เนี่ยน้องไม่จำเป็นต้องเก่งวิทย์ขนาดนั้นก็ได้ อย่างพี่ก็ไม่ใช่เด็กวิทย์อะไรขนาดนั้น และในห้องก็มีเพื่อนๆที่แบบว่าเก่งหลากหลายแนวมากๆเลย อย่างเช่น ภาษาอังกฤษ มีพุทธศาสนาประวัติศาสตร์ต่างแนวมากเลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องวิทย์อย่างเดียวด้วย แล้วสังคมก็ดีมากๆเลยค่ะ
อ๋อก็คือไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นเด็กวิทย์เท่านั้นที่จะมาเข้าห้องกิฟวิทย์ได้เด็กสายสังคมสายอื่นก็เข้าได้เช่นกัน แล้วพี่ปอนล่ะครับ
ก็สำหรับใครที่กำลังเตรียมตัวสอบเข้าเตรียมอยู่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็สู้ๆด้วยค่ะ ส่วนใครที่มีโอกาสนะคะ ที่จะมาสอบเข้ากิฟอิงก็ลองเปิดโอกาสตัวเองแล้วก็ลองเข้ามาสอบกันได้ค่ะ
อ่า ค่ะ
ค่ะแล้วก็สำหรับกิฟไทยนะคะเราก็อยากให้ทุกคนเนี่ยตั้งใจทำข้อสอบเนอะแล้วก็สู้ๆบางทีอาจจะแบบเหนื่อยหรือว่าท้อบ้างแต่ว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเนอะแล้วก็ถ้าสมมติว่า มีโอกาสมาสอบเข้ากิฟไทยก็อยากให้มาเป็นรุ่นน้องกิฟไทยนะคะสู้ๆค่ะทุกคนทำได้ค่ะ
อ่า
แล้วต่อ
พีทคะรู้ไหมคะว่ามุกก็อยู่กิฟเหมือนกัน
เฮ้ยจริงเหรอทำไมไม่เคยบอกเลยกิฟอะไร
เก็บใจไว้ในลิ้นชักคงไม่เจอแล้วรักแท้
นั่นมันเก็บ
อ๋อนั่นมันเก็บใจไว้ในลิ้นชัก
ไม่ใช่ละครับผมคนละอันกัน
ค่ะ
เอาเป็นว่าตอนนี้ช่องทางการติดตามของพี่ๆทั้ง 4 คน แล้วก็พวกเรา 2 คนเนี่ยก็จะขึ้นอยู่ด้านล่างนี้แล้วนะครับผม
ใช่ค่ะ ก็อย่าลืมมาถ้าน้องๆ คนไหนมีปัญหาหรืออยากปรึกษาอะไรก็ช่องทางการติดตามอยู่ตรงนี้เลยเนาะ
เอ๊ะรวมถึงปัญหาหัวใจด้วยหรือเปล่า
โอ้อันนี้ไว้หลังไมค์ดีกว่า
โอเคครับผม ซึ่งสำหรับรายการต่อไปเนี่ยก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย เพราะจะเป็นรายการ After School Vlog หลังเลิกเรียนเด็กเตรียมทำอะไรกันเวอร์ชั่นเด็กศิลป์คำนวณครับ
และต่อมาเนี่ยจะเป็นรายการ Cellmate The Musical ค่ะ ก็คือ Cellmate ขออภัยค่ะ รายการต่อไปเนี่ยจะเป็นอ๋อถูกแล้วก็คือช่วงนี้พิธีกรมึนไปหน่อย
Cellmate The Musical เป็นโชว์จากชมรมภาษาอังกฤษเนาะจะบอกว่าน่าสนใจมากต้องรอติดตาม่กันสำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องขอลาไปก่อน
<laughs> ค่ะ ใช ค่ะ
ผมสตีฟพีทแอดวรรุต
และมุกแอดมาริมุโกะพวกเราทั้ง 6 คนนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ